สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนฝากบอกมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะ ใกล้หน้าร้อนเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะ เรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็สำคัญนะคะ เรื่องของการเลือกซื้ออาหารไปบริโภคเนี่ยก็ยิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยนะคะกับพี่ผาค่ะหัวหน้างานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ในการเลือกซื้ออาหารแล้วก็รับประทานอาหารในช่วงหน้าร้อนนี้กันค่ะ
โรคที่มากับฤดูร้อนในช่วงนี้ก็คงจะไม่พ้นโรคทางเดินอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะสังเกตว่าอาหารต่างๆเนี่ยจะเน่าเสียง่าย และอาหารที่เน่าเสียง่ายก็คืออาหารประเภทแกงกะทินะคะ แน่นอนเลยเพราะว่าแกงกะทิเนี่ยจะอยู่ในอุณหภูมิปกติได้มาประมาณอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้เน่าเสีย ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญมากๆทีเดียวค่ะ เราไปซื้อที่ร้านอาหารอย่างเช่นที่เราเห็นกันทั่วๆไปก็คือแกงถุงเขาทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้อาหารเน่าเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นที่จะหลีกเลี่ยงก็คือพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารเรียกว่าข้าวแกงนะคะข้าวแกงก็ต้องดูดีๆแล้วก็ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องบริโภคก็ควรจะเลือกอาหารหรือว่าร้านที่เรามั่นใจว่าเขาทำกันสดๆทีเดียวแล้วก็มีการอุ่นให้อยู่ในอุณหภูมิที่สูงๆหรือว่าโดนความร้อนอยู่ตลอดเวลาจะดีกว่าค่ะ ค่ะหน้าร้อนก็จะมีปัญหาอยู่เรื่องของอาหารทะเลอย่างเช่นภาวะต่างๆที่ทำให้ตัวอาหารทะเลเนี่ยนะคะมีการปนเปื้อนจากทะเลอยู่แล้วอย่างเช่นเขาอาหารตัวหอยตัวกุ้งปูปลานี่ก็อาจจะไปกินสิ่งต่างๆที่เป็นพิษในทะเลมาอยู่แล้วเนี่ยพิษก็จะอยู่ในตัวเขาส่วนหนึ่งละค่ะอันที่สองพอเราจับเข้ามาได้แล้วเนี่ยเอามาปรุงเป็นอาหารแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีการปรุงโดยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้มีเชื้อโรคมีสารต่างๆปนเปื้อนมาแล้วอาจจะทำให้ถ่ายท้องอันนี้อาหารทะเลก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทีนี้ถ้าหากว่าต้องการที่จะรับประทานอาหารทะเลตอนนี้อย่าไปลวกที่มันเรียกว่าไงนะสุกน้อยๆอ่ะนะคะควรจะปรุงสุกให้อุณหภูมิ100 องศาจะดีที่สุดเลยค่ะ ค่ะในส่วนของส้มตำเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนผสมมากมายแล้วตอนนี้นะคะส้มตำเขาบอกว่าถ้ารับประทานก่อนอาหารหรือว่าช่วงเย็นๆอย่างที่ใครเคยเห็นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเสาะท้องเรียกเสาะท้องก็คือชาวบ้านเรียกอย่างนี้แต่ว่าอาจจะทำให้เกิดโรคทางเดินอาหารทีนี้ข้อควรระวังในเรื่องของส้มตำไหนๆพูดแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะพูดหลายอย่างทีเดียวนะคะอย่างแรกก็คือถ้าช่วงฤดูร้อนเนี่ยการบริโภคส้มตำทำไมจึงถ่ายท้องเหตุผลก็คือเราบริโภคส้มตำเนี่ยใครที่บริโภครสจัดๆเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดเนี่ยนะคะเราดื่มน้ำเยอะ ดื่มน้ำเยอะเนี่ยนะคะแล้วทำให้เราเกิดอาการถ่ายท้องได้ อันที่สองก็คือใครที่อาจจะบริโภคอาหารทะเลคืออย่างเช่นส้มตำปูม้าซึ่งเป็นปูทะเลเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีความไม่ชินกับอาหารเนี่ยนะคะก็เกิดการถ่ายท้องได้นะคะทีนี้ส้มตำเนี่ยนะคะจะมีส่วนผสมอยู่มากมายที่อาจจะเกิดอันตรายก็คือในส่วนของกุ้งนะคะกุ้งแห้งเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่ามีเชื้อราไหมใหม่ไหมที่สองก็คือเรื่องของ ผักพริกต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องดูด้วยพริกกระเทียมอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีการล้างให้ดูสดเสมอสะอาดเสมอนะคะจึงจะช่วยทำให้ส้มตำนั้นมีคุณภาพนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะก็ควรระวังในช่วงฤดูร้อนการบริโภคส้มตำเนี่ยนะคะก็เลือกให้ตำเสร็จและครกสะอาดหรือเปล่านะคะภาชนะสะอาดหรือเปล่าก็ยังเน้นกันอยู่เหมือนเดิมนะคะก็จะทำให้เราบริโภคส้มตำในช่วงฤดูร้อนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เกิดอาการโรคทางเดินอาหารค่ะ
ถ้ามาซื้อส้มตำร้านเราเนี่ยรับรองได้ว่าสดแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า
เราใช้ของที่ทำเองอะค่ะพี่คั่วเองก็คั่วเองแล้วก็ถั่วลิสงเราก็คั่วเองค่ะ
ตัวเองไม่ต้องการแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีเชื้อราเลยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ค่ะ ผัก
ได้หมดทุกวัน
ผักเป็นยังไง
ใช้ ผักก็ซื้อจากตลาดนี้สดทุกวันค่ะ
นะคะสดสะอาดนะคะแล้วในส่วนของปลาร้าล่ะคุณลุงขายความมั่นใจคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ปลาร้าทำมาเองครับ
เป็นยังไง ปลาร้าทำเองด้วยเหรอคะ
ทำมาจากนครสวรรค์จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนั้นนะคะก็คือข้อมูลดีๆค่ะที่เรานำมาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมนะคะได้มีวิธีป้องกันตัวเองนะคะในการรับประทานอาหารในช่วงหน้าร้อนนะคะเลือกรับประทานอาหารที่สดสะอาดนะคะล้างมืออยู่เสมอนะคะเพียงเท่านี้ค่ะก็จะทำให้เราห่างไกลโรคที่มาพร้อมกับอาหารในช่วงหน้าร้อนค่ะเดชาเฉลิมญาติถ่ายภาพเกษรเมืองเกษมรายงานจากตลาดไร่วนาสิงห์ค่ะ